กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของ BLACKPINK ก็แล้วกันนะครับผมโดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะได้ตั้งหัวข้อถามเกี่ยวกับว่า ทำไม BLACKPINK ไม่ได้เข้าร่วมกีฬาสีไอดอลครับ คือเนื่องจากเราก็ตาม BLACKPINK มานานพอสมควรแต่ไม่นานมากเราสงสัยตลอดทำไมในงานกีฬาสีไอดอลถึงไม่มี BLACKPINK เลยเพราะอะไรกันเหรอครับ ไปดูด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผมความคิดเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า ต้องถามก่อนครับว่า วาย จี เนี่ยเคยส่งไปงานกีฬาสีไอดอลมากี่วงแล้วเพราะ วาย จี คิดว่าไม่ได้เงินหรือเปล่าแบบว่าเอาเวลาไปถ่ายแบบถ่ายโฆษณากันดีกว่า ความเห็นที่สองนะฮะ คิดเหมือนกันถ้าปัจจุบันคงไม่มีโอกาสไปแล้วอยากให้น้องทำอะไรแบบที่ไอดอลคนอื่นๆทำบ้างตอนเดย์แรกๆไปงานต่างๆแต่คงไปที่ค่าย ความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ไม่อยากให้ไปนะกลัวเราสาวเจ็บตัวจนบาดเจ็บมันไม่คุ้มกันนะไปออกวาไรตี้สนุกสนุกหรือทำรายการ BLACKPINK ทีวียังดีกว่าอีกผมว่างานกีฬาสีมันก็ไม่ได้จำเป็นต่อการเป็นไอดอลขนาดนั้นนะครับคือจะไปก็ได้หรือไม่ไปก็ได้มันก็ไม่ได้ทำให้แตกต่างจากคนอื่นเลยวงอื่นที่ไปอาจจะเพราะ member อยากไปหรือค่ายอาจจะอยากให้ไปเพื่อโปรโมทวงแต่ วาย จี ไม่ได้ต้องการโปรโมทในวิธีนี้การถ่ายแบบการทำงานกับแบรนด์สินค้าเป็นวิธีที่ วาย จี โปรโมทและมันก็ได้ผลดีมากด้วยสำนักข่าวทั่วโลกก็ลงข่าวตลอดและที่สำคัญสาวๆชอบถ่ายรูปถ่ายแบบอยู่แล้วแต่เราไม่รู้นี่ว่าสาวๆต้องการไปเล่นกีฬาหรือไปงานกีฬาสีไอดอลหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราก็สรุปไม่ได้หรอกว่าค่ายหวงหรือสาวๆไม่อยากไปเองไอดอลสำหรับ BLACKPINK ไม่ใช่ว่าต้องทำตามคนอื่นทำแบบคนอื่นทุกอย่างทำสิ่งที่อยากทำแค่นั้นก็พอแล้วไปต่อกันอีกความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ค่อยมีไอดอลคนไหนที่จะเดินไปทักทายเพื่อนต่างเพศได้แบบสบายใจยังไงก็ make friend กันหลังไมค์อยู่ดีเพราะงั้นผมถึงคิดว่าไม่ได้สำคัญอะไรมากจะไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ไม่ต่างกันงานกีฬาสีมันไม่ค่อยสำคัญคือเรื่องจริงจะไปไม่ไปมันก็ไม่แปลกแต่แค่อยากให้น้องๆได้พบปะสังคมกับไอดอลด้วยกันบ้าง make friend ไม่ได้หมายถึงเจาะจงไอดอลชายเพราะมันเสี่ยงต่อคนเอาไป ship และมีกระแสแอนตี้ตามมาเราหมายถึงไอดอลในสังคมผู้หญิงเพราะไอดอลหลายๆวงมาทำความรู้จักกันในงานกีฬาสีก็เยอะอยากให้น้องๆมี moment กับไอดอลหญิงต่างวงบ้าง อีกความเห็นต่อไปนะกันนะครับผม สาวๆมีเพื่อนต่างวงอยู่นะครับจริงๆงานนี้ก็ออกแนวรายการเรียลิตี้มากกว่านะ Make Friends ต่อหน้ากล้องมากมายก็คงมารยาทมากกว่าธรรมชาติเราแค่อยากเห็นสาวๆออกมาให้เห็นหน้าบ่อยๆงานอะไรก็ได้เอาที่สาวๆสบายใจให้มีเวลาพักผ่อนและคำบ่อยขึ้นก็กราบแล้ว ความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ค่ายไม่ปล่อยให้ไปงานฟรีหรืองานที่ค่ายและวงไม่ได้รับผลประโยชน์แม้ว่าจะเป็นงานที่โปรโมตตัววงให้เกาหลีรู้จักเพิ่มเติมก็ตามค่ายจะส่งไปรายการที่รู้จักกันหรือมี connection เท่านั้นไม่ก็เป็นงานจ้างและงานที่ไปแล้วมันได้เงิน เวลาของสาว BLACKPINK เป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นการส่งไปโดยที่ไม่ได้ค่าตอบแทนอะไรเลย วาย จี ไม่น่าจะทำแต่จริงๆแล้วก็อยากให้สาวไปนั่นแหละ ไปต่อกันอีกความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม อยู่ที่ค่ายนั่นแหละเมื่อปีก่อนยังส่งไอคอนไปเลยทั้งที่ก็ไม่เคยส่งใครไปนอกจากซึงรีเราว่าค่ายคงวางแนวทางโปรโมททางอื่นมากกว่าด้วยแหละตั้งแต่สาวยังเป็น rookie ก็โปรโมทไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วแล้วสาวเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปด้วยโอกาสบาดเจ็บมีเยอะกว่ายิ่งมีแค่สี่คนก็โอกาสเหนื่อยมากกว่าด้วยรับงานถ่ายแบบดีกว่าได้เงินได้กระแสใช้เวลาไม่นานฝึก inner ด้วย ความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับ บางคนก็คิดลบเกินคือมันไม่จำเป็นก็จริงแต่ถ้าไปก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่ไม่ใช่หรอครับได้เห็น moment กับวงอื่นด้วยและไปแค่กีฬาสีแค่นี้ไม่ต้องกลัวบาดเจ็บหรอกครับยิงธนูวิ่งโบลิ่งไม่เจ็บเท่าไหร่มั้ง เอาจริงๆบางทีผมก็อยากเห็นสาวๆในมุมคนทั่วไปบ้างบิงในนี้พูดเหมือนสาวๆเป็นตู้หาเงินอย่างเดียวเลยจะต้องมีผลประโยชน์ตลอดต้องมีเม็ดเงินตลอดเวลาใครจะไปรู้ว่าถ้าไปอาจจะเห็นมุมน่ารักของเจนนี่มุมอ่องๆของจีซูมุมทะเลนของลิซ่าหรือมุมโกโก้ของเจ้าแชง อีกความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับ คิดเหมือนกันเลยครับไม่ใช่ว่าไม่เป็นห่วงความปลอดภัยของสาวๆนะแต่ยังเห็นมุมอื่นของสาวๆบ้างเวลาอยู่กับเพื่อนไอดอลคนอื่นจะเป็นยังไงบ้างเข้ากับคนอื่นได้ดีหรือเปล่าแต่ถึงยังไงก็อยากให้ขึ้นอยู่กับสาวๆมากกว่าว่าน้องอยากไปหรือเปล่าถ้าน้องไม่อยากไปก็โอเคแต่ถ้าอยากไปมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องแย่อะไร ไปต่อกันอีกความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับ ถ่ายกันทั้งวันทั้งคืนแทบไม่ได้พักเลยแถมเสี่ยงอาการบาดเจ็บด้วยต้อง save ศิลปินอันนี้เราว่าดีนะเวลาไปอัดรายการก็ต้องมีทีมงาน staff ทีม manager ไหนจะต้องคอยดูแลในส่วนของแฟนคลับอีกนี่ว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ค่ายไม่สะดวกด้วยขนาดตอนไปอัดรายการเพลงตีสี่ตีห้า staff วาย จี ยังโหดเลยอีกเหตุผลคือหวงไม่ชอบให้ไปปฏิสัมพันธ์กับไอดอลต่างค่ายโดยเฉพาะผู้ชายมันคุมยากขนาดงานปลายปี manager ยังตามไปส่งถึงโต๊ะแถมมาเรียกให้ไปหลังเวทีเป็นพักๆตอนนั่งโซนศิลปินก็ยืนคุมข้างล่าง คอมเมนต์ต่อไปแล้วกันนะครับ อันนี้ความคิดเห็นผมนะคิดว่าเขาคงมองว่าเสียเวลาขายของครับต้องเข้าใจวงนี้ไม่ใช่สายกีฬาครับเขาสายแม่ค้าขายของขายขำไปวันๆจริงๆงานมันช่วยเพิ่มฐานแฟนคลับในเกาหลีได้ดีเลยแต่เขากลัวบาดเจ็บด้วยแหละวงมีสี่คนบาดเจ็บหนึ่งคนคือพักวงยาวไม่เจ็บก็ดองยาว ความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับ คือเราตามวงที่ไปออกกีฬาสีไอดอลเรารู้สึกดีมากๆที่ได้ดูโมเมนต์ของวงที่เราชอบกับวงอื่นๆทุกวันนี้ยังย้อนกลับไปดูอยู่เลยตอนว่างๆซึ่งเราก็คิดว่าถ้า BLACKPINK ไปออกมั่งแฟนคลับก็คงรู้สึกแบบเดียวกับเราเช่นกันแต่เราก็คิดแทนคนอื่นไม่ได้เราอาจจะคิดผิดก็ได้ ความเห็นต่อไปแล้วกันนะฮะ มันไม่เกี่ยวกับส่งไปงานกีฬาสีแล้วสาวๆจะเกิดอาการบาดเจ็บหรอกกีฬาที่แข่งกันมันแทบจะไม่มีการปะทะกันเลยถึงมีก็น้อยมากๆเพราะยังไงทุกคนก็เป็นไอดอลกันทั้งนั้นถ่ายรายการนี้เสร็จก็ต้องกลับไปร้องเพลงต่อถ้าถ่ายรายการทุกปีแล้วมีไอดอลได้รับบาดเจ็บทุกปีป่านนี้รายการเจ๊งไปแล้วครับคงไม่มีค่ายไหนส่งนักร้องในสังกัดของตัวเองไปรายการหรอกส่งไปแล้วบาดเจ็บกลับมางานหดเงินหายอีกเอาตามตรงก็คือค่ายห่วงนั่นแหละเพราะถ้าสมมติค่ายส่ง BLACKPINK ไปตั้งแต่ตอนเดบิวต์ยังไงสาวๆก็ไม่ปฏิเสธหรอกครับแต่ถ้าค่ายเลือกที่จะไม่ส่งอะไรสักอย่างเลยเพราะอย่างที่รู้ๆส่งไปก็รู้สึกไม่คุ้มส่งไปทำอย่างอื่นดีกว่า ถ้าค่ายเลือกแบบนี้สาวๆจะทำอะไรได้ล่ะเพราะการไปรายการอะไรพวกนี้หรือไปออกวาไรตี้มันก็เป็นการ service แฟนๆอย่างหนึ่งเหมือนกันแหละ อีกความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม อันนั้นก็เข้าใจได้ครับว่าการแข่งกีฬามันต้องการชนะแต่ทุกคนที่ไปก็รู้หมดแหละครับว่าประเด็นหลักของรายการนี้มันคืออะไรคงไม่ถึงขนาดเล่นเอาเป็นเอาตายแบบนักกีฬามืออาชีพเขาเล่นกันหรอกครับแล้วทักษะแต่ละคนก็ไม่ได้เก่งถึงขนาดเป็นมืออาชีพด้วยเพราะถ้าเก่งขนาดนั้นจริงก็คงไปเป็นนักกีฬาอาชีพแล้วเพราะฉะนั้นเวลาแข่งขันกันจริงๆก็คงไม่ใส่กันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับถ้าให้นึกภาพก็อารมณ์ประมาณแบบ เอ็น บี เอ All Star Game อะครับซึ่งมันก็เหมือนแมตช์ธรรมดาไม่ใส่กันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงแต่ก็มีช่วงเวลาที่เป็นจริงเป็นจังกันบ้างทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้บอกว่าเล่นแล้วไม่มีสิทธิ์บาดเจ็บนะครับยังไงก็มีสิทธิ์อยู่แล้วอย่างที่ผมพิมพ์ไว้อีกความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม กีฬาสีไอดอลตอนนี้เขาปรับลดกีฬาที่อาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บออกแล้วนะเพราะมันเคยมีประเด็นกันอยู่เหลือแค่วิ่งระยะสั้นมวยปล้ำยิงธนูยิงจุดโทษโยนโบลิ่งช่วงหลังมีแข่ง พับจี กันด้วยเราว่าดีออกได้เห็นไอดอลได้ทำอะไรที่ไม่ค่อยได้เห็นได้เจอเพื่อนๆไอดอลด้วยเสียเวลาแค่วันเดียวเองแต่เขาจะแบ่งออกอากาศได้สองตอนถ้าBLACKPINKไม่ได้ไปคือไม่ได้ไปอ่ะใครคงมีเหตุผลแนวทางของเขามั้ง อีกอย่างถ้าหวังให้เด็กไปแล้วได้ออกกล้องเยอะคงยากเพราะไอดอลเยอะมากต้องแบ่งซีนกันหรือไม่ต้องรอหรือไม่ก็ต้องรอดูแฟนแคม อีกความคิดเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ถามว่าในการทั่วไปธรรมดายังไม่ค่อยจะไปออกเลยแล้วคิดว่าได้ไม่คุ้มเสียพอสมควรถ้ามองวง BLACKPINK ในตอนนี้หรือก่อนหน้านี้ก็ด้วยเพราะอะไร อย่างแรกคนที่เคยดีลงานกับวงสาวๆหรือรายบุคคลจะพูดตรงกันหลายคนมากว่าสาวๆคิวแน่นมาก ดังนั้นไม่แปลกหรอกที่สาวๆจะไม่ได้ไป ดีไม่ดีไม่เกี่ยวกับค่ายด้วยซ้ำอาจจะเป็นสาวๆเอง เพราะงานเดี่ยวงานวงจบก็คงอยากพักผ่อนหรือเปล่า หรือมีงานที่สำคัญกว่าที่ต้องทำหรืองานที่ต้องโฟกัสมากกว่าหรือเปล่า ยังไงรายได้ก็สำคัญนะ ถ้าคุณสามารถทำมันได้และมีโอกาส ไม่มีใครไม่เอาหรอก อย่างที่สองสุขภาพจิต และการพักผ่อนสำหรับสาวๆก็สำคัญ การที่สาวๆไม่ได้ออกรายการเกาหลีบ่อยๆนั้น ไม่ใช่ว่าไม่มีงานนะ คนตามสาวๆก็น่าจะรู้ทุกคนว่าถ่ายแบบที่จะจัดกับงานถ่ายโฆษณาขายของอีก ในจะงานเดี่ยวแต่ละคนอีก งานเพลงอีก งานใหม่ๆก็มีมาเรื่อยๆอีก มีอยู่ตลอดนะ ถ้าย้อนกลับไปไล่ดู มีงานเดี่ยวทุกคนด้วย อย่างที่สามภาพลักษณ์ที่ถูกวางมานานแล้วให้เข้าถึงยากที่สุดของที่สุด และอื่นๆอีกบาๆมากมาย จนมาเป็นภาพลักษณ์ BLACKPINK ในปัจจุบัน แถมตอนนี้กระแสตอนนี้ก็แทบจะลอยตัวแล้วทั้งในและนอกเลย ดังนั้นถ้าให้ไปออกรายการนี้เพื่อเรียกกระแส มันก็ส่งผลแหละ แต่ถ้ามองในมุมฝั่งนั้นมันก็อาจไม่ใช่เหตุผลหลัก ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลง่ายๆเช่นกัน และลองมาพิจารณาอยู่ว่าคุ้มไหมหรือดียังไง บอกเลยว่าสำหรับผมมองโดยรวมทุกสิ่งอย่างแล้ว ดูยังไงก็ไม่คุ้มและยากมาก เพราะเวลาที่เสียไปมากพอสมควรเสี่ยงต่อการบาดเจ็บ เพราะดูจากงานสาวๆไม่ว่าจะถ่ายแบบหรืออะไรต่างๆ ที่ยังไม่รวมงานเพลงอีก ถ้าเป็นอะไรมาคนหนึ่งมีผลกระทบมาก บอกเลย อาจจะมีผลถึงบริษัทเลยก็ด้วย นี่มองในมุมมองความเป็นจริงในปัจจุบันนะใครจะว่ายังไงก็อีกเรื่องหนึ่งหรือต้องการอะไรก็แล้วแต่คนคนนั้นไม่เกี่ยวกัน ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ